เสียงนาฬิกาดังขึ้นเพียงครั้งเดียว ก่อนที่โลกทั้งใบจะดับวูบลง ศาสตราจารย์ประวัติศาสตร์วัย50ผู้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตกับตำรา ทฤษฎี และอดีตของจักรวรรดิที่ล่มสลาย ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขากลับพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงไม้เก่า เพดานประดับลวดลายโบราณ กลิ่นยาสมุนไพรคละคลุ้ง และในวินาทีนั้น เขาได้ยินเสียงหนึ่งกระซิบใกล้หู องค์ชายฟื้นแล้วหรือเพคะ เขาไม่ใช่ศาสตราจารย์อีกต่อไป เขาอยู่ในร่างของ องค์ชายลำดับท้าย ผู้ถูกเรียกว่าไร้ประโยชน์ องค์ชายที่ไม่ฉลาด ไม่กล้าหาญ ไม่เป็นที่โปรดปราน และถูกมองว่าเป็นเพียงตัวตลกในวัง ความทรงจำหลั่งไหลเข้ามา เหมือนตำราที่ถูกเปิดพร้อมกันนับร้อยเล่ม ราชสำนักเต็มไปด้วยการชิงอำนาจ พี่น้องฆ่ากันเอง ขุนนางโกงกิน แผ่นดินใกล้ล่มสลาย และองค์ชายผู้นี้ คือหมากตัวหนึ่ง ที่ทุกคนคิดว่าไร้ค่า ศาสตราจารย์หัวเราะเบาๆในใจ เพราะเขารู้ดี ว่าอาณาจักรใดกำลังจะล่ม ก่อนที่มันจะล่ม เขาเริ่มจากการไม่เปลี่ยนอะไร ยังคงแสร้งเป็นองค์ชายโง่ ยิ้มซื่อ พูดน้อย และยอมถูกดูถูก แต่ในความเงียบนั้น เขาสังเกตทุกอย่าง เขารู้ว่าใครจะทรยศ ใครจะก่อกบฏ ใครจะทำให้เมืองอดอยาก และใครคือคนที่ประชาชนจะเชื่อ เขาเริ่มทดลองความคิดเล็กๆ ปรับระบบเก็บภาษีในแคว้นชายแดน ใช้การจดบันทึกแทนความจำ สร้างคลังเสบียง และฝึกทหารแบบใหม่ โดยอ้างว่าเป็นความคิดแปลกๆขององค์ชายไร้ประโยชน์ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครขัดขวาง จนกระทั่ง แคว้นที่เขาดูแล ไม่อดอยาก ไม่ก่อจลาจล และสามารถต้านทัพศัตรูได้ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น แต่เขายังไม่เปิดเผยตัว เพราะเขารู้จากประวัติศาสตร์ว่า คนฉลาดที่เปิดเผยเร็วเกินไป มักตายก่อนเวลา วันหนึ่ง การกบฏปะทุขึ้นในราชสำนัก องค์รัชทายาทถูกลอบสังหาร จักรพรรดิประชวรหนัก เมืองหลวงโกลาหล ทุกคนมองหาใครสักคน แต่ไม่มีใครกล้า ในคืนเดียวกันนั้น องค์ชายไร้ประโยชน์ ก้าวเข้าสู่ห้องประชุม ไม่มีท่าทางหวาดกลัว ไม่มีเสียงสั่น เขาวางแผน แจกแจง และสั่งการ เหมือนคนที่เคยเห็นจุดจบนี้มาแล้ว 3 วัน กบฏถูกปราบ ขุนนางทรยศถูกเปิดโปง ประชาชนไม่ลุกฮือ ราชสำนักเงียบงัน ในวันนั้นเอง ทุกคนรู้ว่า องค์ชายไร้ประโยชน์ ไม่เคยไร้ประโยชน์ จักรพรรดิสวรรคต โดยมีพระราชโองการสุดท้าย ให้เขาขึ้นครองบัลลังก์ เขาไม่ปฏิเสธ ไม่ถ่อมตัว ไม่แซงปฏิเสธเหมือนในนิยาย เพราะเขารู้ว่า หากไม่รับ แผ่นดินจะพัง วันที่เขาขึ้นครองราชย์ ฝนตกหนัก เขายืนมองประชาชนจากระเบียงสูง ในใจคิดถึงโลกเดิม ห้องเรียน กระดานดำ และนักศึกษา แต่เขาไม่เสียใจ เพราะในโลกนี้ เขาไม่ได้เป็นเพียงคนเล่าอดีต เขากำลังสร้างมัน จักรพรรดิองค์ใหม่ ยกเลิกระบบขุนนางไร้ความสามารถ เปิดโอกาสให้สามัญชน ลงทุนในการศึกษา และปกครองด้วยกฎหมาย มีคนเกลียด มีคนกลัว มีคนพยายามลอบสังหาร แต่เขาไม่หวั่น เพราะประวัติศาสตร์ สอนเขามาแล้ว ว่าจักรพรรดิที่แท้ ไม่ได้ชนะด้วยดาบ แต่ชนะด้วยเวลา ความคิด และความอดทน หลายสิบปีผ่านไป อาณาจักรเรินจรุนรุ่ง เด็กๆเรียนหนังสือ ชาวนาไม่อดอยาก และจักรพรรดิองค์หนึ่ง มักยิ้มบางๆเมื่อได้ยินคำว่า พระองค์ทรงเป็นอัจฉริยะ เพราะไม่มีใครรู้ว่า เขาเคยเป็นเพียง ศาสตราจารย์คนหนึ่ง จากโลกอีกใบ ที่บังเอิญ ได้โอกาส แก้ไขประวัติศาสตร์ และครั้งนี้เขาเขียนมันด้วยมือของตัวเองหลังจากขึ้นครองบัลลังก์ จักรพรรดิองค์ใหม่ไม่รีบประกาศความยิ่งใหญ่ เขาไม่สร้างพระราชวังเพิ่ม ไม่จัดงานเฉลิมฉลองยืดเยื้อ ไม่สั่งให้ใครสรรเสริญ สิ่งแรกที่เขาทำ คือขอรายงานจริง ไม่ใช่รายงานที่แต่งขึ้นเพื่อเอาใจ เขาเรียกขุนนางระดับล่าง ทหารชั้นผู้น้อย และเสมียนที่ไม่มีใครจำชื่อ เข้าพบโดยตรง หลายคนตัวสั่น คิดว่ากำลังจะถูกลงโทษ แต่จักรพรรดิกลับถามเพียงคำถามเดียว แผ่นดินนี้ กำลังเจ็บตรงไหน คำถามนั้น ทำให้ห้องเงียบไปนาน เพราะไม่เคยมีจักรพรรดิองค์ใด ถามแบบนั้นมาก่อน เขาฟัง ไม่ขัด ไม่ด่วนตัดสิน เหมือนศาสตราจารย์ ที่นั่งฟังนักศึกษาทีละคน ความคิดเหนือกาลเวลาของเขา เริ่มเปลี่ยนโครงสร้างของอาณาจักร การสอบคัดเลือก ไม่อิงสายเลือด แต่ดูความสามารถ การเกณฑ์ทหาร มีการฝึกเป็นระบบ ไม่ใช่ใช้ชีวิตคนเป็นหมาก คลังหลวงถูกตรวจสอบ ด้วยตัวเลข ไม่ใช่คำสาบาน ขุนนางเก่าหลายคน เริ่มไม่พอใจ พวกเขากระซิบกันว่า จักรพรรดิองค์นี้ ไม่เข้าใจธรรมเนียม แต่เขาเข้าใจดีเกินไป เพราะเขารู้ว่า ธรรมเนียมที่ไม่เปลี่ยน คือเหตุผลที่จักรวรรดิในตำรา ต้องล่มสลาย คืนหนึ่ง เขาฝันถึงโลกเดิม ห้องเรียนเงียบ กระดานดำเต็มไปด้วยตัวอักษร และเสียงของตัวเองกำลังอธิบายเรื่อง การล่มสลายของราชวงศ์หนึ่ง เขาสะดุ้งตื่น เหงื่อชุ่มแผ่นหลัง เพราะราชวงศ์นั้น คือราชวงศ์ที่เขาปกครองอยู่ตอนนี้ ตั้งแต่วันนั้น เขาเขียนบันทึกทุกคืน ไม่ใช่พระราชพงศาวดาร แต่เป็นบันทึกเตือนใจ เขาเขียนถึงความผิดพลาด เขียนถึงการตัดสินใจที่ลังเล เขียนถึงวันที่เขาเกือบเลือกทางง่าย เพราะเขารู้ว่า จักรพรรดิที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนโหดร้าย แต่คือคนที่เริ่มเชื่อ ว่าตัวเองไม่เคยผิด ปีแล้วปีเล่า อาณาจักรมั่นคง ศัตรูไม่กล้าบุก เพราะรู้ว่า อีกฝ่ายไม่ใช่คนโง่ ประชาชนเริ่มเรียกเขา ไม่ใช่ องค์ชายไร้ประโยชน์ แต่เป็น จักรพรรดิผู้มองไกล ในบั้นปลายชีวิต เขาเดินช้าลง มือสั่น แต่ดวงตายังนิ่ง เขามองแผ่นดินจากระเบียงเดิม เหมือนวันแรกที่ขึ้นครองราชย์และยิ้ม เพราะประวัติศาสตร์ครั้งนี้ จะไม่ถูกเขียน โดยผู้ชนะเพียงฝ่ายเดียว แต่มันจะถูกจดจำ โดยผู้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาไม่รู้ว่า หลังจากสิ้นลม จะได้กลับไปโลกเดิมหรือไม่ แต่เขารู้แน่ ว่าศาสตราจารย์คนหนึ่ง ไม่ได้เป็นแค่ผู้ศึกษาอดีตอีกต่อไป เขาได้ใช้ความรู้ เพื่อป้องกันไม่ให้มันซ้ำรอย และนั่น คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรพรรดิองค์นี้ในคืนที่หิมะตกเงียบงัน จักรพรรดิหลับตาลงอย่างสงบ ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีคำสั่งเสียยิ่งใหญ่ มีเพียงบันทึกเล่มหนึ่ง วางอยู่ข้างเตียง ข้างในไม่กล่าวถึงชัยชนะ ไม่กล่าวถึงศัตรู ไม่กล่าวถึงชื่อของเขา แต่กล่าวถึงคำถามเดียว ที่เขาอยากให้ผู้ปกครองรุ่นหลัง ถามตัวเองเสมอ การตัดสินใจนี้ เพื่ออำนาจของข้า หรือเพื่อผู้คน เมื่อรุ่งเช้ามาถึง ข่าวการสิ้นพระชนม์แพร่ไปทั่วแผ่นดิน ประชาชนไม่ก่อจลาจล ไม่แตกตื่น ไม่หวาดกลัว เพราะจักรวรรดิแข็งแรงพอ จะยืนได้โดยไม่ต้องพึ่งตัวบุคคล ประวัติศาสตร์จารึกว่า เขาเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ในใจของเขา เขายังเป็นเพียง ศาสตราจารย์คนหนึ่ง ที่ได้โอกาส แก้ไขบทเรียนของโลก ด้วยชีวิตจริง และครั้งนี้ ประวัติศาสตร์ ไม่จบลงด้วยการล่มสลาย มันจบลงด้วยความหวัง